ผมฟัง Maroon 5 มาตั้งแต่ผมยังเป็นรุ่นๆนะครับวัยรุ่น ก็แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่า วันหนึ่งเนี่ย จะมีนักร้องคนไทย มา feat กับ Maroon 5 ได้ และวันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ Lisa BLACKPINK คนไทย ได้มีโอกาสไปร่วมงาน ร้องคู่กับ Maroon 5 ใน MV เพลง Priceless เริ่มต้นฉากเปิดตัวด้วยอดัม Maroon 5 เนี่ยพบกับลิซ่า ในเลาส์ภัตตาคารหรูหราแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งต่างคนต่างก็นั่งลงบนโซฟา แต่โซฟาเนี่ยมันก็ดูเหมือนไม่ใช่โซฟาธรรมดา เพราะว่ามันเป็นโซฟาที่มีลักษณะของข้อโค้งนะครับ โซฟานี้ก็กลายเป็นตัวละครสำคัญของฉาก เพราะโค้งแบบเนี้ยมันดูเด่นไม่ได้มีแค่ความสวยหรือความหรูนะครับ แต่มันเป็น ที่เขาเรียกกันว่า soft spatial division ก็คือการแบ่งพื้นที่แบบนุ่มนวลทำให้คนรู้สึกว่า เราอ่ะมี space หรือพื้นที่นั่งส่วนตัวของเรา มีความ private โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีผนังกั้น และใน MV เราก็จะเห็นว่าทางอดัม ได้เหลือบมองไปเห็น Lisa ที่เป็นข้อของเขาอีกด้านหนึ่ง ลักษณะความโค้งแบบนี้มันทำให้เกิดสนามพลังเฉพาะตัวเหมือนขีดเส้นให้รู้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของเรา แล้วก็เป็นการควบคุมพฤติกรรมของคนในวงด้วย และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อลิซ่าเนี่ย ใช้สายตาเชื้อเชิญให้อดัมเนี่ยมันนั่งล้อมกันใน วงกลม ด้วยกัน การพูดคุยหรือการใกล้ชิดก็จะเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะเกิด experience หรือว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบของในโลกของทั้งสองคน สิ่งที่ท่านผู้ชม MV อาจจะไม่รู้เลยก็คือว่า space ที่โอบล้อมแบบเฟอร์นิเจอร์แบบนั้นมันไม่ได้มีแค่ ตัวโซฟา อาคารรูปทรงอาคารของโรงแรมนี้ก็เป็นทรงโค้งเหมือนกัน โรงแรมที่ใช้ถ่ายทำนี้ก็คือโรงแรม The Westin Bonaventure Hotel Los Angeles นะครับ เป็นของผลงานของสถาปนิกชื่อดังจอห์นพอร์ตแมนที่ออกแบบโรงแรมทั้งหลัง โดยรูปทรงไม่มีเส้นตรงนะครับ ใช้เสาทรงกลม ลิฟต์แก้วทรงโค้ง ระเบียงเวียน แล้วก็ตัวเลาส์ที่ทั้งสองคนนั่งก็ล้อมเป็นวงกลมเช่นเดียวกัน รูปแบบการใช้ space แบบนี้ ก็สะท้อนถึงสื่อถึงบทบาทของตัวละครใน MV ด้วยนะครับ โดยที่ลิซ่าเป็นผู้ควบคุม เหมือนเป็นผู้ควบคุมผู้ตั้งกติกา แล้วก็อดัมเนี่ยเป็นผู้วิ่งวนอยู่ใน space ใน MV นี้เราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Lisa จะอายุน้อยกว่าอดัม Maroon 5 เยอะ แล้วก็เป็นคนละ gen เลย โดย Lisa เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่า Gen Z ส่วนอดัมเนี่ยเป็น Gen X นะครับ สิ่งที่น่าสนใจใน MV นี้ก็คือ เจน Z เนี่ย มักจะมี พฤติกรรม เรียกว่า Soft Spatial Division เนี่ยเยอะกว่า Gen X ก็คือต้องการ Space ส่วนตัวหรือพื้นที่ส่วนตัวมากกว่า เราจะเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาต้องการห้องส่วนตัวหรือเราจะไปยุ่มย่ามในพื้นที่ส่วนตัวเขาเนี่ย ไม่ได้ ซึ่งต่างกับ คนรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ ซึ่งบางทีเขาก็ให้ผู้ใหญ่เนี่ยมายุ่มย่ามได้ ดังนั้นเนี่ย การทำ space โซฟาฉากลักษณะเนี่ยมันก็เลยสะท้อนถึงความต่างนะครับ แล้วก็โดยที่ space ตรงเนี้ยมันเหมือนกับเป็น space ของ Lisa ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วมันก็ยังสะท้อนมาในฉากต่อมาด้วยว่าเหมือนกับ Lisa เดินชิลๆนะครับ เป็นผู้ควบคุมเกม ส่วนอดัมเนี่ย จะต้องวิ่งไล่นะครับ แล้วก็ไล่ก็ไม่ทันอีกเกร็ดความรู้นะครับ เรื่องโรงแรม The Westin Bonaventure Hotel Suite ที่ใช้ในการถ่ายทำ MV เรื่องนี้ ก็คือเป็นอาคารทรงกระบอกทั้งหมด 5 หลัง โดยเป็นอาคารทรงกลม 4 หลัง ล้อมรอบ โดยตรงกลางเป็นคอที่เป็นตึกกลมที่ 5 เนี่ยจะมีลิฟต์แก้ว แล้วก็มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์อยู่บนดาดฟ้า ทั้งหมดเชื่อมกันด้วยทางเดินลอยฟ้า แล้วก็มีลิฟต์แก้วอย่างที่เห็นได้ชัดใน MV และนี่คือตัวอย่างงานสถาปัตยกรรม ที่มันน่าตลกตรงที่ว่าที่ผมบอกไปตะกี้นี้ว่ามันเหมือนพื้นที่ของคนรุ่นใหม่อย่าง Lisa แต่จริงๆแล้วโรงแรมนี้มันถูกออกแบบมาโดยคน Gen X และ Boomer ที่ปฏิวัติในยุคนั้นนะครับ มันจึงมีความ โดดเด่นที่สุดใน LA แล้วก็เลยถูก ความที่มันปฏิวัติ gen ในยุคนั้นเนี่ยมันเลยถูกนำไปใช้เป็น location นะครับ สร้างหนังระดับโลกหลายเรื่องนั่นแหละ Inception True Lies True Lies นี่เป็นหนังตั้งแต่ยุค Gen X อะไร Heat เช่นเดียวกัน แล้วก็ล่าสุดก็คือ Priceless นะครับ ภัตตาคารหรือ Lounge ของโรงแรมเวสตินนี้ไม่ได้มีแค่โซฟาข้อโค้งอย่างเดียว เราจะเห็นได้ว่า armchair ด้วยครับ จริงเก้าอี้เนี่ยเราไม่ควรจะเรียกว่า armchair ด้วยซ้ำไป มันก็คือเก้าอี้อาหาร เล็กๆทั่วไปนั่นเอง แต่เขาจะดีไซน์ให้มันมีลักษณะของโค้งโอบ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มีการ บล็อกมีความเป็นส่วนตัวขึ้นมา ในลักษณะนี้เราอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น โต๊ะอาหารแบบยาวๆ คุณอาจจะเคยรู้สึกนะครับ ว่าถ้าเราไปนั่งโต๊ะแบบนี้ เราไม่มีความรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวเลย มีความรู้สึกว่าเรา พื้นที่เราอ่ะมันต้องแชร์นะครับ มันเป็น open ดังนั้นการดีไซน์ ให้โต๊ะอาหาร ให้เก้าอี้ ในโต๊ะอาหารแบบยาวๆแบบเนี้ยให้มีความรู้สึกว่าเป็น space ส่วนตัวเนี่ย trick ในการที่ใช้ข้อโค้งมาโอบเก้าอี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ดังจะเห็นในภาพนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า มันไม่ได้แค่เป็นดีไซน์ให้ความรู้สึกอย่างเดียว เพราะว่า ผู้ใช้นะครับ เจ้าของบ้านเป็นคนที่ตัวใหญ่นิดนึง แล้วเขาก็จะมีปัญหาที่จะในการไปนั่งเก้าอี้อาหาร ตามที่ต่างๆ รู้สึกว่ามันไม่ private เลยครับรู้สึกอึดอัด แต่พอเราดีไซน์เก้าอี้ตัวนี้เพื่อเจ้าของบ้านท่านนี้ แล้วก็ท่านก็นั่งก็รู้สึกว่าโอเคชอบมากนะครับ มันเหมือนกับเป็น ดีไซน์มาเฉพาะ ตัวเขาเลย เขานั่งแล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นพื้นที่ส่วนตัว แม้ โต๊ะอาหารนี้จะเป็นโต๊ะอาหารแบบยาว แล้วก็นั่งกันหลาย ๆ คน เราก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัด อันนี้ก็ถือว่าเป็น trick นะครับในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ ที่นำมาปรับใช้ กับบ้าน หรือว่ากับคาเฟ่หรือกับร้านอาหารได้นะครับ